คือจังบ่แซ่บบ่นัวแท้เนาะชีวิตนี่เว้ามาแล้วก็สูนอยู่เทิงเวทีนั่นน่ะเป่าแค้นมาเดาได้เดาดีหาวดองดองแท้ยามอยู่เฮียนตายแอดแลด
แม่เจ้าจมหยังกระรอกกระเดียแท้มาจากอายคนบ่
บ่จมจังไดของอยากบ่ได้กินจักเทื่อ
แต่ข่อยเป่าแค้นมาข่อยกับเมียพอแห้งแล้ว
เจ้าไก่เดาแต่แค้นเด้อจะไปเดาทางอื่น
โอ้เจ้านี่ก็ได้
อ้าวแม่เสี่ยวจะมาแต่ไสจะได้มาทางพี่
ไปเผาเขาไปตลาดมาฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอ้า
โอ้ยมามามา เอากินตำมะม่วงกินตำมะม่วง
นั่งซะเมียกัน เอ้า คิดตำบักม่วงจังไดโตคือส่งกินบ่เป็นตาแซ่บแท้เฒ่าเฮ้ยยิบยิบย่อมยอมอยู่นั่นแหม
กินหยังก็บ่แซ่บ
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
อารมณ์ก็บ่ดีผัวก็บ่เป็นเก่า
เอาบ่เป็นก้าวแนวใดเว้าสู่เฮาฟังเบิ่งก่อนนะ
เดาดีแต่ยามไปเป่าแคน
ว้าย
มาฮอดเฮียนตายแอดแลดบ่เดาเมียจักเที่ยเว้าแล้วก็สูนอารมณ์ก็บ่ดี
ว้าย เฒ่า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 โตบ่ต้องไปคิดยากนี่นี่เฮามี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟอกัดเฮาซื้อให้ผัวเฮากินซุมื้อผัวเฮานั่นน่ะทั้งเด้งเด้งเด้งทั้งเดาเดาเดาเฒ่าเอ้
เอามาเป็นตาดีแท้
ยจนได้คือไหวคือไหวผัวเฮานั่นน่ะ
ใจมาเบิ่งกันน่ะ
เอาเอา
ฟอกัดเด้ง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 เด้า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 
เดาเดาเดา
ฟอร์กัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับลูกผู้ชายตัวจริง
เท้า
จ้า
เท้า ฝากขอบคุณแม่เซียวนะแม่หลายนะเด้อ
จ้า
ข่อยไปงานจะข้าวคนมื้อแลงข่อยสิกลับมาต่อ
โอ้ยพาไปฟังมาเด้อ
ครับ
อ้าว
เอา เบิ่งหน้าตาคือส่งสดชื่นเมื่อคืนนี่เป็นจังไดอีหมอ
สุดยอดเด้งเด้งเด้งเด้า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 คืออะไรคะพ่อฟัง
เดาเดาเดา
สุดยอด
ผลิตภัณฑ์คุณภาพมีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้า และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย